สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็เก็บผักไปขายอีกแล้วนะคะ ตัดผักไปขายเนาะ แล้วก็ส่งออเดอร์ด้วย แล้วก็เอาไปขาย ไปกับปลาด้วยนะคะ ไปขายกับปลาด้วย นี่แหละค่ะ ผักวันนี้ที่เราเก็บ วันนี้เราเก็บได้สามร้อยกว่าบาทนะพี่น้องจ๊ะ นี่ค่ะ กูรูก็ขายกำใหญ่ๆเลยนะคะ กำละสิบบาทนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้กูรูเก็บได้สามร้อย สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบบาท ทั้งมีต้นหอมผักชีหกสิบบาทเนาะ แล้วก็ผักได้สามร้อยนะคะพี่น้องจ๋าเช้านี้ แต่เราก็เก็บยังไม่หมดนะคะพี่น้อง เพราะกูรูก็เก็บไม่ทันเนาะ ทำนั่นทำนี่อยู่ในบ้านแล้วก็มานี่แหละค่ะ มาเก็บผักแล้วก็มามัดผักเนาะ มัดเป็นกำๆนะคะ ส่งลูกค้าด้วย แต่แต่ส่งไม่ได้ขายส่งนะคะ เพราะเรา เราทำกำใหญ่แล้วเนาะ เราก็กำละสิบบาทเหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋า แล้วแต่เขาจะไปแบ่งเอาเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงนกด้วย นั่งอยู่ใต้ต้นไผ่